สนับสนุนโดยแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า ห้าสิบ ปี ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไป แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า สามร้อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
อีซูซุ ดีแม็กซ์ รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก
เทสโก้โลตัส ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณหนกครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะฮะให้สดใสไฉไล รื่นรม รื่นเริง <laughs> วันจันทร์วันจันทร์ที่เก้ากรกฎาคมนะครับเพราะสัปดาห์นี้ยังต้องเจออะไรอีกเยอะ นะครับโดยเฉพาะวันศุกร์ สุดท้ายซึ่งก็หลายคนคงสนใจเรื่องของคำตัดสินของเอ่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืมอืม
นะฮะท่านจะลงมติวินิจฉัยกันในวันศุกร์นี้นะครับแหมน่าตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งบ่ายสองโมงนะฮะ วันศุกร์นี้นะครับวันที่วันที่สิบเอ็ดนั้นก็จะเป็นวันที่ทางด้านของ ตุลาการศาลเปิดโอกาสให้ทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องได้ แถลง ทางเอกสาร
แถลงปิดคดี
แถลงปิดคดีทางเอกสารนะครับจะแถลงหรือไม่ยังไงก็ก็แล้วแต่ไม่ได้บังคับไม่แถลงก็ได้ทางเอกสารนะครับก็ติดตามดูนะครับในขณะที่วันศุกร์ก็จะเป็นวันที่มีการ
อืม
แถลงคำตัดสินวินิจฉัยออกมาว่าจะว่ายังไงนะครับซึ่งจนถึงเมื่อวานนี้ก็ยังมีเรื่องของการกดดันตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้ถอนตัวอยู่นะฮะ หลังจากที่อาจารย์จรัญถอนตัวไปแล้วแล้วก็ภายหลังนั้นก็มีการกดดันอีกสามท่านแต่สามท่านนั้นไม่ถอนตัวนะฮะ
อืม
ทีนี้ฝ่ายที่มากดดันให้ศาลถอนตัวนั้นทีนี้มาเป็นของซีกนี้นะครับ กดดันไปที่ไปที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยที่ผ่านมานะครับ
อืม
คุณสุริยะสายกตศิลาครับผู้ประสานงานกลุ่มกรีนบอกว่าตอนนี้มีการปั่นกระแสทำลายความน่าเชื่อถือของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นรายบุคคลเพื่อกดดันคำวินิจฉัยของศาลในวันศุกร์ ขบวนการนี้ไม่ได้คาดหวังบรรทัดฐานอะไรเพราะปลายทางอยู่ที่การแทรกแซงและโค่นล้มองค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญมากกว่าเพราะจริงๆแล้วคนที่ควรถอนตัวเป็นคนแรกคือ คุณสุริยะสายเอ่ยชื่อคุณชัดชลวรซึ่งเป็นตุลาการเสียงข้างน้อยหนึ่งเสียงที่เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจรับคำร้องนะครับทั้งนี้เมื่อนายชัดชลวรเห็นว่าคำร้องนี้ไม่เข้าเงื่อนไขตามมาตรา หกสิบแปด ก็ไม่เป็นการสมควรที่นายชัดจะนั่งร่วมเป็นองค์คณะไต่สวนคำร้องด้วย
อืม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 
เอออันนี้คุณสุริยะใสมุมมองของคุณสุริยะใสบอกนะครับ
ครับ
ว่าคุณชัดเนี่ยควรจะถอนตัว เพราะคุณชัดเป็นตุลาการเสียงข้างน้อย
อืม
นะฮะ
อ่า
ถ้าเกิดคุณชัดไม่ถอนตัวซึ่งก็ไม่ถอนตัวก็แน่นอนว่า คุณชัดเวลาศาลลงมติในวันศุกร์ที่สิบสามนั้นคุณชัดจะไปอยู่ตรงไหนล่ะ
อืม
เพราะเคยบอกแล้วว่าไม่เข้าข่าย
ไม่ควรจะรับใช่ไหม
มาตราหกสิบแปด นั่นน่ะสิฮะ
อืม
ก็น่าสนใจนะครับก็ขอเรียกร้องให้คุณชัดนั้นถอนตัวจากองค์คณะนะครับเพื่อสร้างบรรทัดฐานตุลาการเช่นเดียวกับคุณจรัญ ภักดีธนากุลนะครับแต่กรณีของคุณชัดเนี่ยเป็นประเด็นร้ายแรงกว่าเพราะถ้าไม่ถอนตัวก็เท่ากับว่าคุณชัดกลับ กลับความเห็นของตัวเองยอมรับว่าศาลมีอำนาจรับคำร้องตามรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดวรรคสองถ้าคุณชัดร่วมองค์คณะวินิจฉัยและผลของคำวินิจฉัยออกมาแบบคะแนนใกล้เคียงกันก็จะซ้ำรอยคำวินิจฉัยคดีซุกหุ้นของคุณทักษิณชินวัตรในอดีตที่ศาลรัฐธรรมนูญตอนนั้นมีคำวินิจฉัยแปดต่อเจ็ดว่าไม่มีเจตนาซุกหุ้นซึ่งตุลาการสี่ในแปดเสียงข้างมากตอนนั้นมีความเห็นไม่รับคำร้องแต่กลับมานั่งเป็นองค์คณะนะฮะเมื่อเห็นว่าไม่รับคำร้องและมานั่งเป็นองค์คณะก็แน่นอนอยู่แล้วก็ตัดสินออกมามันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว นะฮะ
อืม
จนคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยครั้งนั้นเนี่ยถูกสังคมประณามว่าเป็นคำวินิจฉัยสีเทาและเกิดวิกฤตศรัทธาตามมาถ้าท่านถ้าท่านจำได้นะครับตอนคดีซุกหุ้นตอนนั้นแปดต่อเจ็ดภายหลังเนี่ยมีอดีตตุลาการบางคนเนี่ยนะฮะได้เปิดเผยนะฮะและมีเสียงออกมาด้วยนะครับว่าเขาอยู่ในแปดเสียง
อืม
ที่เห็นว่าคุณทักษิณไม่ผิด แล้วแนวทางการให้เหตุผลดังนั้นเหตุผลเขาคือว่าตอนนั้นโอ้ประชาชนเลือกตั้งเขามาต้องเยอะ
อืม
เราจะไปบอกว่าเขาผิดได้ยังไง
เออ
นั่นเนี่ยจำได้ไหมฮะ
จำได้
เออ
อิงกับผลการเลือกตั้งเป็นหลัก
นั่นน่ะสิฮะซึ่งมันแปลกมาก
ใช่ครับ
คือตุลาการศาลไปตัดสินโดยดูกระแส
อืม
โดยอิงกับ
อืม
กับเสียงเลือกตั้งว่าโอ้ยเขาเลือกพรรคนี้มาเลือกคุณทักษิณมาแล้วเราจะไปบอกว่าเขาผิดเหรอ
อืม
ซึ่งมันไม่เกี่ยว
ไม่ได้อิงกับข้อเท็จจริงไง
มันต้องอยู่ที่ข้อเท็จจริงว่าตกลงซุกหุ้นจริงหรือเปล่า
ครับ
นะฮะ ซึ่งน่าเสียดายมากนะฮะซึ่งถ้าตอนนี้ถ้า ถ้าตุลาการศาลชุดนี้นะครับไปอิงกับกระแสเหมือนอดีตตุลาการศาลท่านนั้น ก็แน่นอนอยู่แล้วฮะเพราะว่าโอ้โหเสื้อแดงมาขู่ฟอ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 ตลอด ขู่ตลอดเวลาว่าถ้าเกิดศาลตัดสินออกมานะฮะ
ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจก็จะโอ้โหระดมกำลังกันมาเเยอะแยะนะฮะอย่างเมื่อคืนนี้ก็มีไปที่ สิงห์บุรี นะฮะ ไปเสื้อแดงก็ไปชุมนุมโทษฮะที่ลพบุรีที่อำเภอท่าวุ้งที่ลพบุรี เปิดเวทีกิจกรรมนะครับของคนเสื้อแดงแล้วก็มีแกนนำของคนเสื้อแดงทั้งธิดาถาวรเศรษฐ์สุชาติลายน้ำเงินเจ๋งดอกจิกไปขึ้นเวทีนะครับ แล้วก็บอกเลยนะครับไปปราศัยบนเวทีนะครับ ก็เรียกร้องให้นปชจับตาคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในวันศุกร์ที่ สิบสาม รอดูว่าตุลาการจะตัดสินยังไงถ้าตัดสินว่าผิด กลุ่มนปชจะออกมาแน่ แต่คาดว่าผลการตัดสินจะออกมาในทางที่ดีนะฮะและยังกล่าวโจมตีว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะฝีมือของอำมาตย์หรือมือที่มองไม่เห็น
อืม
นั่นเรื่องเดิม
<chuckles>
เห็นไหมฮะ ขู่เลยอ่ะ อย่างนี้ถ้าเกิดตุลาการศาลใจไม่นิ่งกลัว
ครับ
นะฮะกลัวบ้านเมืองจะมีการประท้วงกลัวคนเสื้อแดงออกมากลัวจะถูกข่มขู่กลัวลูกเมียจะถูกออกมาบอกเบอร์โทรศัพท์ต่อสาธารณะ นะฮะกลัวครอบครัวจะไม่เป็นสุข
อืม
ก็แน่นอนตัดสินก็ต้องเข้าทาง
ทางพวกนู้น
ทางทางพวกเสื้อแดงโดยไม่อิงกับข้อเท็จจริง
อืม ครับ
นี่แหละฮะ
ฉะนั้นวันศุกร์นี้ลองจับตาดูนะครับ บ่ายสองโมงนะครับ ที่จะมีการแถลงคำวินิจฉัยว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ ล้มล้างการปกครองหรือไม่
ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ วันศุกร์นี้นะฮะ
ครับ
อ่าก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเรื่องสืบเนื่องมาจาก ความอื้อฉาวของคุกนครศรีธรรมราชนะครับเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาที่ตำรวจกับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ได้เข้าไปรื้อค้นเรือนจำนครศรีธรรมราชอย่างฉับพลันทันด่วนและก็ไปพบมือถือ สี่ร้อย กว่าเครื่องพบยาเสพติดจำนวนมากคงจำได้นะครับขนาดค้นรอบสองในเวลาห่างกันไม่นานกับรอบแรกก็ยังเจอนะครับ
อืม
ล่าสุดนะครับทางด้านของคุณสุรพลแก้วพลไดผบ.เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าพันตำรวจเอกสุชาติวงศ์อนันต์ชัยอธิบดีกรมราชทัณฑ์มีคำสั่งด่วนย้ายเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ของเรือนจำนี้ สิบเอ็ด คนไปยังเรือนจำอื่นและมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนอีกสามคนพร้อมตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงนะครับสามคนนี้เนี่ยนะครับผลการสอบสวนสืบสวนของคณะกรรมการจากกรมราชทัณฑ์ตรงกับสำนวนการสอบสวนของตำรวจพบว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์สามคนนี้มีพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารทางการเงิน ทางบัญชีปรากฏชัดเจนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดเพราะร่ำรวยผิดปกติไม่สมกับฐานะเงินเดือนของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ คือพูดง่ายๆว่าเงินเดือนแค่นี้เนี่ยนะฮะมันไม่มีทางที่จะมีเงินในบัญชีเนี่ยมากมายขนาดนี้
อืม
ข่าวไม่ได้บอกว่ามากมายขนาดไหนนะครับแต่ข่าวบอกว่าท่านผบ.เรือนจำบอกว่าได้สอบสวนแล้วพบว่ามันเชื่อมโยงกับ ผู้กระทำความผิด
ครับ
นะฮะแล้วมันก็คงจะเชื่อมโยงกับเส้นทางการเงินด้วย
อืม
มันไหลเข้ามาไหลเข้ามานะครับ ส่วนอีกสิบเอ็ดคนนั้นยังไม่ถือว่าหลุดพ้นนะฮะเพียงแต่ณชั้นนี้ยังไม่ปรากฏความผิดที่ชัดเจนนะครับต้องใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนอีกระยะหนึ่ง ในเมื่อความผิดยังไม่ชัดเจนนะครับแต่เรื่องยังไม่จบ
อืม
ก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นก่อน
อืม
สิบเอ็ด คน
สิบเอ็ด คนถูกย้ายนะ
ใช่ครับ ทีนี้เหลือผู้คุมที่เป็นน้ำดี
อืม
นะฮะแน่นอนนะผู้คุมทั้งหมดของเรือนจำนั้นไม่ใช่ว่าเป็นคนที่มัวหมองหมด หลายคนก็เป็นน้ำดีแต่คนที่เป็นน้ำดีนั้นเมื่อเขาย้ายน้ำสีเทาน้ำน้ำดำออกไปเนี่ยคนที่เป็นน้ำดีก็แย่เลย
ครับ
เพราะต้องแบกรับภาระในการดูแลพวกผู้ต้องขังเนี่ย คือเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมาก
ซึ่งเดิมทีผู้คุมก็น้อยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
น้อยอยู่แล้วนะฮะ
มันก็ไม่ได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็บอกว่าโดยเฉลี่ยแต่ละเดือนเนี่ยนะครับมีคนทำความผิดเข้าไปในเรือนจำเข้าไปในเรือนจำเดือนนึงประมาณร้อยกว่าคนร้อยกว่าคน
เดือนนึงเหรอ
ใช่ฮะ
โอ้โห
เดือนหนึ่งเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปถามว่าผู้คุมเพิ่มไหมไม่ได้เพิ่ม
อืมอืม
แล้วนี่ลดลงไปอีกนะฮะลดลงไปอีกสิบสี่คนน่ะ
อืม
นะฮะ ฉะนั้นเหนื่อยเลย ข้าราชการดีๆที่เขาทำงานดีๆนะฮะซื่อสัตย์เขาไม่มีอามิสสินจ้างเขาก็ต้องมารับงานที่โหลดมาก
อืม
โอ้โห
เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชตรวจเมื่อไหร่ก็เจอ
ใช่ฮะ
ตรวจเมื่อไหร่ก็เจอ นะฮะ เอามีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นที่สระบุรีที่
ครับ
อำเภอเมืองพระพุทธบาทนะฮะ
อืม
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาเคยไปร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ที่สระบุรีเนี่ยแบงค์ปลอมมันเยอะเหลือเกิน
ครับ
นะฮะแบงค์ปลอมนี่เยอะมากนะครับเมื่อวานนี้ทางรองผู้กำกับสภ.พระพุทธบาทนะครับพันตำรวจโทสุรพลภูลน้อยเนี่ยบอกว่าตอนนี้ มันมีข่าวแบบนี้แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งนะฮะยังไม่มีใครมาแจ้งความก็อยากจะฝากไปบอกพ่อค้าแม่ค้าที่ ได้รับธนบัตรปลอมหรือว่าแบงค์ปลอมมาเนี่ยนะครับช่วยไปแจ้งความหน่อยอย่างน้อยเนี่ยตำรวจจะได้สอบถามสอบปากคำช่วงเวลาเกิดเหตุอะไรแบบนี้นะฮะ
อืม
จะได้พอรู้เบาะแสของคนร้ายนะครับถ้าไม่แจ้งความเนี่ยมีแต่ข่าวออกมาตำรวจเขาก็ทำงานลำบากนะครับแต่ว่าเบื้องต้นพอจะทราบเราๆว่า ช่วงเวลาที่คนร้ายจะเอาแบงค์ปลอมมาใช้เนี่ยก็อย่างเช่นช่วงเช้ามืดนะฮะเช้ามืดหรือว่าช่วงหัวค่ำใกล้จะปิดร้านนะครับเพราะเป็นช่วงที่แสงสว่างอาจจะไม่ค่อยพอนะครับการตรวจสอบก็บางทีพ่อค้าแม่ค้ารับมาแล้วก็ ใส่ในย่ามใส่ในกระเป๋าเลยเนี่ยนะฮะไม่ทันได้ระวังแล้วยิ่งมันแสงไม่ค่อยพอด้วยนะครับนี่นะฮะแล้วเมื่อวานนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก่อนหน้านี้
ครับ
ก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าวิธีการสังเกตแบงค์ปลอมนะครับซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยจะปลอมแบบนี้แหละฮะ ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทเขาบอกสามวิธีง่ายๆแบบสรุปสรุปเลยนะฮะสัมผัสยกส่องแล้วก็พลิกเอียงนะฮะ
อืม
สัมผัสก็คือว่าสัมผัสกับเนื้อกระดาษ นะฮะการสัมผัสเมื่อสัมผัสเนื้อกระดาษจะมีความเหนียวแกร่งทนต่อการพับ ดึงแล้วก็ฉีกขาดสัมผัสลายเส้นนูนที่ตัวเลขนะครับแจ้งราคามุมขวาของธนบัตรแล้วก็บริเวณคำว่ารัฐบาลไทยพอใช้ปลายนิ้วสัมผัสก็จะรู้สึกว่า มันสะดุดกับหมึกที่พิมพ์อันนี้หมายถึงแบงค์ที่ถูกต้อง
ครับ เออ
นะฮะแบงค์ที่ถูกต้องจับดูเนื้อกระดาษจะรู้สึกว่าเออมัน มีความแกร่งความหนาความเหนียวนะฮะตัวเลข หนึ่งพัน บาทตัวหนังสือคำว่ารัฐบาลไทยเนี่ยค่อยๆลูบค่อยๆจับดูเนี่ยจะรู้สึกว่านูนๆนูนๆนะฮะ
อืม
นี่นะวิธีแรกสัมผัสวิธีการที่สองก็คือยกส่องแบบที่เห็นในภาพเนี่ยฮะยกส่องจะเห็นนะครับว่าพอเอาส่อง กับแสงไฟแล้วเนี่ยพื้นที่ว่างสีขาวๆเนี่ยนะครับ ด้านขวาของธนบัตรจะเห็นเป็นลายน้ำพระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับ
ครับ
ซึ่งอยู่ในเนื้อกระดาษเห็นชัดเลยทั้งด้านหน้าและและด้านหลังนะครับพร้อมกับรูปลายไทยขนาดเล็กที่มีความโปร่งแสงเป็นพิเศษบริเวณด้านซ้ายของธนบัตรใกล้กับพระครุฑพ่านะครับมีแถบสีโลหะขนาดเล็กฝังอยู่ในเนื้อกระดาษตามแนวตั้งบนแถบมีตัวเลขและตัวอักษรขนาดเล็กแจ้งชนิดราคาธนบัตรนี่นะฮะเห็นไหมฮะฉบับบนกับฉบับล่างเนี่ยเวลาไปส่องแสงเราจะเห็นชัดเจนฉบับล่างนี่เป็นของปลอม
เออ
ฉบับบนเนี่ยของจริงพอไปส่องแสงแล้วเนี่ยนะฮะตรงพื้นที่ว่างๆสีขาวๆเนี่ยนะฮะ ด้านขวาของแบงค์เนี่ยนะครับเอาด้านหน้าเนี่ยนะฮะก็จะเห็นเป็นพระฉายาธิพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของ ในหลวงฝังอยู่ในเนื้อแบงค์นะฮะนี่คือวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สามก็คือพลิกเอียง สำหรับแบงค์ราคาห้าร้อยบาทและ หนึ่งพัน บาทนะครับตัวเลขอาราบิกแจ้งราคามุมขวาบนจะเปลี่ยนสีสลับจากสีหนึ่งเป็นอีกสีหนึ่งเมื่อเปลี่ยนมุมมอง แบงค์พันเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนจากสีทองเป็นสีเขียว
อืม
นะครับตัวเลข หนึ่งพัน ตรงขวามือเลขอาราบิกนะครับถ้าพลิกเอียงเนี่ย เอ่อมันจะสะท้อนแสงและสีก็จะเปลี่ยนไปนะครับแบงค์พันจะเปลี่ยนจากสีทองเป็นสีเขียวส่วนแบงค์ห้าร้อยจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็แบงค์ชนิดราคาหนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ให้สังเกตผนึกแถบฟอยล์สีเงิน ที่แนบเป็นเนื้อเดียวกับกระดาษจะมีความวาวนะครับพอพลิกเอียงแบงค์ไปมาเนี่ยจะสามารถดูวิธีนะฮะ จะเป็นมันวาวเนี่ยนะฮะก็พอพลิกเอียงไปมามันก็จะเห็นเป็นแบบคล้ายๆกับสะท้อนแสง
เออใช่
อ่า นี่นะครับ
อืม
สามวิธีเหล่านี้นะครับ
อืม
หรือใครจะลองเข้าไปในเว็บไซต์ดูวิธีการตรวจสอบแบงก์ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะฮะ นี่
ต้องระวังนะฮะเพราะว่า
ก็มีหลายวิธีนะฮะ
โดยเฉพาะช่วงเร่งด่วน
ช่วงเร่งด่วน
นะฮะ พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของตามตลาดนัดนะฮะตามตลาดสด
อืม
หรือว่าแผงลอยหาบเร่ทั้งหลายตามศูนย์อาหารทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ครับ
เวลาตอนมื้อเที่ยงเนี่ยคนอาจจะมาใช่ไหมฮะเข้ามามาลุมมาตุ้ม
อืม
รีบมาจ่ายเงินรีบมาจ่ายเงินเราก็ไม่มีเวลาในการตรวจสอบตามขั้นตอนที่คุณธีระบอกเท่าไหร่ตอนนี้ก็ต้อง ต้องยอมเสียเวลาแหละฮะ
อืม
ไม่งั้นท่านจะได้กระดาษเปล่ามาและท่านก็เสียไป
ใช่ครับ
หนึ่งพัน
เออ แล้วคนซื้อก็อย่าไปว่าแม่ค้าผมเคยไปต่อคิว
อืม
ที่ศูนย์อาหารอะไรเนี่ย
ครับ
หรือที่ไหนเนี่ยพอคนจ่ายให้แบงค์พันไปแม่ค้าเขายกสองดู
อืม อืม
โอ้เจ๊ไม่ปลอมหรอกนะแหม
อ่าไม่ได้ใช่ไหม
เอออย่าไปว่าเขาใช่ไหมฮะเห็นต้องเห็นใจเขาเขาได้ปลอมมาใบหนึ่งเนี่ย
เออ
วันหนึ่งใบใบสองใบเขาก็เรียบร้อยแล้ว
ตายเลย
ตายเลยใช่ไหม
ตายเลยโอ้โห เหนื่อยเปล่าเลยวันนั้น
เออ อย่าไปว่าเขานะฮะ
นะฮะ คือบางทีตัวคุณก็ไม่รู้ว่าปลอมหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมบางทีตัวคนที่ให้เงินแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าปลอมหรือเปล่า
ใช่
นี่แหละฮะต้องเห็นใจกันนะฮะ
อืม อันเนี้ยอย่างฉบับเนี่ยดูง่ายอันขวาเนี่ยฉบับขวาเนี่ยคือของจริงเห็นไหมฮะ
เออ
มีพระบรมฉายาธิสลักษณ์อยู่ในช่องสีขาว
สีมันเพี้ยนๆนะ อืม อืม ด้านซ้ายนี่ว่างเปล่าเลยเป็นขาวล้วนเลย
ๆใช่
พูดถึงเรื่องเงินเรื่องธนบัตรอะไรแล้วนะครับพาท่านผู้ชมไปที่วัดที่อำนาจเจริญครับชื่อว่าวัดพระศรีเจริญนะครับ ที่ตำบลหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญท่านเจ้าอาวาสวัดพระศรีเจริญซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานด้วยนะครับ
อืม
ชื่อว่าพระครูกิตติโกศลนะครับ ก็ได้เป็นข่าวเป็นคราวนะครับ ถึงเรื่องของวัดนี้เป็นวัดที่น้ำท่วมด้วยนะฮะ
อืม
แล้วทางรัฐบาลก็มีงบประมาณที่จะช่วยเหลือวัดด้วยนะครับ
ครับ
ก็ ช่วยเหลือวัดแห่งละ ห้าหมื่น บาท นะฮะวัดนี้ก็เป็นหนึ่งใน สี่ห้า วัดนะครับที่จะได้รับเงิน ห้าหมื่น บาทด้วยนะครับ และ ผู้ที่จะมามอบเงินให้กับทางวัดนั้นนะครับก็คือคุณหมอสุรวิทย์คนสมบูรณ์อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกปัจจุบันนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะครับเดินเคยเดินทางมาถวายเงินให้กับวัดแล้วตั้งแต่เจ็ดตุลาคมปีที่แล้ว
อืม
นะเจ็ดตุลาคมปีที่แล้วคือวัดแถบนี้เนี่ยเขาท่วมก่อนแล้วเขาหายก่อน
ครับ
นะฮะเจ็ดตุลาคมเนี่ยที่อื่นอาจจะยังท่วมนะครับแต่ที่นั่นเนี่ยก็มีการเดินทางเอาเงินไปให้กับวัดนะครับสี่กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอสุรวิทย์ก็เดินทางไปที่วัดอีกนะครับคือตอนที่เจ็ดตุลาคม รัฐมนตรีสุรวิทย์เอาเงินไปให้กับทางวัดนั้นทางท่านเจ้าอาวาสก็ได้รับซองมานะครับ และพอรัฐมนตรีไปพบอ่ะก็แกะซองแล้วก็ส่องดู
อืม
ไม่ได้ส่องดูว่าแบงค์ปลอมหรือไม่ปลอมนะเพราะว่าซองเนี่ยมันไม่มีแบงค์
อืม อ้าว
มันไม่มีอะไรเลย
ซองเปล่า
ซองเปล่า ก็ ก็ท่านเจ้าอาวาสคงจะยกซองขึ้นมาส่องดูเหมือนกันว่าเฮ้ยซองมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในเปล่าวะ
แล้วทำไมเป็นซองเปล่าอ่ะ
มันไม่มีเช็คไม่มีอะไรเลยนะครับ
เหรอ
สี่กรกฎาคมรัฐมนตรีสุรวิทย์มาอีก พระก็ทวงอีก
อืม
บอกว่าท่าน ที่ท่านบอกว่าถ้าท่านเอาเงินมาให้เมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมเนี่ยนะฮะเอามาให้ที่วัดอาตมาและก็ให้ที่วัดอัมพวันที่ยโสธรวัดบ้านเปยที่ อำเภอลืออำนาจนะฮะวัดบ้านกุดปลาดุก นะฮะวัดบ้านปลาขาวที่อำเภอเมืองและวัดพระศรีเจริญที่ ที่อำเภอหัวตะพานอำนาจเจริญแห่งนี้เป็นวัดที่ห้าทั้งห้าวัดเนี่ย ได้แกะซองแล้ว ไม่มีเงินเลย
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินเลยสักวัดมีแต่ซองเปล่าๆ
อ้าวแล้วรัฐมนตรีไม่รู้เหรอตอนให้ตังค์เขาอะ
รัฐมนตรีรู้บอกว่ารู้ก็ตอนนั้นก็ให้เพราะว่าครม.ก็มีมตินี่เป็นครม.เลยนะ
อืมอืม
มีมติช่วยวัดต่างๆนะครับ
อืม
แต่ก็เท่าที่ทราบเนี่ยก็คือ ยังไม่ได้เงิน ทำไมเงินยังไม่ส่งลงมาก็ไม่ทราบนะฮะนึกว่าได้เงินมาตั้งแต่มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะฮะ
อืม
ตุลาคมนะฮะที่เอาซองไปให้กับวัดมิถุนายนที่ผ่านมานึกว่าเงินจะเข้า เงินไม่เข้า
โอ้โห
นะแต่ท่านรัฐมนตรีก็น่ารักฮะเพราะว่าสี่กรกฎาคมก็ยังไปที่วัด
เออ
นะไปที่วัดแล้วพระท่านทวงถาม ก็ยังไม่ได้
อืม
จนพระท่านก็ต้องมาออกสื่อ ว่าเออตกลงมันยังไงกันแน่นะฮะ วัดของอาตมาแล้วก็วัดอื่นๆเนี่ยจะได้ไหม นะฮะท่านรัฐมนตรีคุณหมอสุรวิทย์คนสมบูรณ์ท่านก็น่ารักนะท่านก็บอกท่านไม่ได้นิ่งนอนใจท่านก็ตามเรื่องให้อยู่ตลอดเวลาว่าทำไมมันติดอะไรถึงยังไม่อนุมัติเงินมาให้กับวัดนะครับ
ครับ อืมอืม
เพราะว่าอย่าว่าอย่าว่าแต่วัดที่ยโสธรที่อำนาจเจริญเลยโอ้ย อีก ยี่สิบสามสิบ แห่งก็ไม่ได้ คือไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้อง
ที่อื่นก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ที่อื่นก็ไม่ได้เหมือนกัน ใจเย็นๆหลวงพ่อ จบข่าว
นี่ให้เขาเนี่ยนะตั้งแต่ตุลา
ครับ
นี่อีกไม่กี่เดือนจะชนปีแล้วนะ นี่เดือนกรกฎาคม
หรือว่าจะรอให้ท่วมอีกรอบจะได้ทบต้นไปเลย
เป็นสองรอบ
สองรอบไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
โอ้โห
มันติดอะไรกันนะฮะ
นั่นแหละสิฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะฮะ
ครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ